ประตูนรกเปิดถามอาจารย์เรนนี่เลยคุณผู้ชมครับอันนี้ในมุมมองของเราเนาะใช่ไหมครับอ่ะอาจารย์เรนนี่เลยประตูนรกเปิดนี่ยังไงเรนนี่หมายถึงอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็ประตูนรกเนี่ยค่ะ จะเปิดในช่วงวันเข้าพรรษา
ครับ
นะคะ จะเป็นช่วงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไปจำศีลปฏิบัติบำเพ็ญเพียรบารมี
อืม
ก็จะเปิดโอกาสให้กับบรรดาผีปู่ย่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับชีวิตไปแล้วนะคะ ได้มีโอกาสมารับบุญกุศลจากลูกหลาน
ครับ
นะคะลูกหลานในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา
ลูกหลานเนาะอืม
สามเดือนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ดังนั้นในช่วงเทศกาลเหล่านี้เราก็จะมีเทศกาลที่เราชัดเจนนะคะ ก็จะมีศาสตร์จีนนะคะ บุญข้าวประดับดินถูกไหมคะ
อ่าอ๋อบุญข้าวประดับดินที่เขาเอาใบตอง
แล้วก็ ใช
แล้วก็ใส่ข้าวใส่อาหารข้าวหวานไปวาง่ไว้ตามดินตามมุมกำแพงตามใต้ต้นไม้
่ ใช ถูกต้องค่ะ ก็จะมีทางอีสานนะคะ
ครับ
แล้วก็มีบุญเดือนศาสตร์นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆพิธีของตามความเชื่อตามประเพณีค่ะตามพื้นบ้านก็จะมีอีกหลายๆที่ที่มีอีก
ครับ
ถ้าท่านท่านทั้งหลายสนใจก็ลองศึกษาดูนะคะ
อย่างเรื่องประตูนรกเปิดเนี้ยคุณผู้ชมครับมีเรื่องของสองตำนานเป็นความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธนิกายมหายานไปทางจีนนะครับตำนานแรกเขาบอกว่าเป็นวันที่เหมาะเจาะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเดือนแปดก็คือเดือนเก้าก็คือเดือนนี้เดือนถูกไหมตรงกับสิงหาคม
ค่ะ เดือนเดือนแปดค่ะ
ใช่ เดือน
เดือนแปดไทย
เดือนแปดไทยแต่ว่าเขาเป็นคือเงี้ย
มันจะมีปฏิทินจีนปฏิทินไทย
ผมนับอันนี้ไม่เป็นนะพี่ที่ผมสับสนคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาเขานับบางทีนับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าแต่มันตรงกับเดือนแปดเออซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์เรื่องวันนี้เป็นจันทรคติเนาะเอาง่ายๆว่าตำนานแรกเนี่ยมันตรงกับเดือนสิงหาคม
ค่ะ
แล้วบอกว่าประตูนรกเปิดเปิดเสร็จพญายมราชเนี่ยจะเปิดให้เขาเรียกว่าเปิดประตูนรกใครดวงไหนที่ต้องขึ้นสวรรค์ก็จะเปิดแล้วก็ขึ้นสวรรค์
ค่ะ
แล้วดวงไหนที่จะต้องลงนรกหนักกว่าเดิมก็จะเปิดไปสู่นรกซึ่งซึ่ง
เปลี่ยนเลเวลอะไรเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าเปลี่ยนเลเวลแล้วก็บอกว่า มนุษย์เนี่ยซึ่งทราบข่าวเรื่องนี้ก็เกิดสงสารประตูดวงวิญญาณที่แบบจะต้องลงนรกไปเพิ่มต้นหรือยังอยู่ในนรกเนี่ย
เปลี่ยนขุม
เออทำให้เขาก็เลยเกิดการทำบุญเกิดขึ้นนี่คือตำนานแรก
อื ม ครับ
ตำนานที่สองก็คือเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งนะครับที่แบบว่าคุณแม่ท่านน่ะเหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะมีความไม่สบายใจท่านเรียกสั้นๆว่าอิจฉาหรือหมั่นไส้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
หมั่นไส้ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวทำดีอะไรเงี้ยเสร็จแล้วท่านก็ให้นี่ให้ลูกชายซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย
ค่ะ
นิมนต์ญาติโยมมาบอกจะทำบุญเลี้ยงซึ่งคนที่นุ่งขาวห่มขาวก็จะถือถือศีลกินเจเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์
ค่ะ
ท่านก็ทำน้ำซุปน้ำแกงทำข้าวอะไรไปให้ไม่มีเนื้อสัตว์แต่ท่านวางคือเงี้ยว่าน้ำซุปที่สดอ่ะมีกระดูกหมูอยู่มีหมูอยู่คือมีเนื้อสัตว์อยู่เงี้ยว่าบาปอันเนี้ยทำให้ จากแม่แม่ท่านที่มีความเข้าใจผิดหรือมีความไม่รู้หรือมีความเข้าใจผิดเหล่านี้บาปอันนี้เป็นกรรมอันนี้ส่งผลให้ไปอยู่ในนรก
อ๋อ
แล้วก็พอวันนรกเปิดเนี่ยก็คือตรงกับเดือนสิงหาคมเนี่ยท่านก็พระอรหันต์ท่านนี้ก็จะลงไปช่วยแม่แล้วแบบบอกว่าขอรับ เขาเรียกว่าขอรับโทษแทนแม่ได้ไหม
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็ไม่รู้ท่านนิมิตยังไงท่านก็ลงไปขอบิณฑบาตกับพญายมราชว่ากรรมของใครเป็นกรรมของมันรับโทษแทนกันไม่ได้
ค่ะ
ท่านก็ให้ตำราขึ้นมาตำราหนึ่งเป็นชื่อภาษาจีนนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็บอกว่าสามารถทำบุญให้เป็นวันที่แบบเปิดที่เปิดทางให้คุณแม่ขึ้นมารับบุญ
ค่ะ
ในเมืองมนุษย์ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาของตำนานเขาเรียกว่าวันศาสตร์จีนเนาะ
ค่ะ
อย่างนี้และนี่ครับคำว่าประตูนรกเปิดถ้าที่พี่ฟังนะเอาฟังแบบไม่คิดอะไรโอ้มันน่ากลัวนะ
ใช่ ดูน่ากลัวมาก
พี่เจมว่าน่ากลัวไหมพี่
ก็น่ากลัวแต่มันก็เปิดทุกปีนะพี่นะ
ใช่ใช่เปิด
อ่า
มันไม่ใช่ว่าเปิดเฉพาะปีนี้ปีที่ผ่านมามันก็เปิดปีก่อนนู้นก็เปิด
ทุกปี จริง เปิดทุกปีค่ะ
ครับ
ผมก็ไปหาข้อมูลมา search Google เลยวิกิพีเดียประตูนรกเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ครับให้ดูครับนี่ พี่เจม
อันนี้ที่ประเทศไหนคะ
นี่ประตูบ้านใครปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นศิลปินฝรั่งเศสครับคุณเขาเรียกว่าเป็นภาพฉากนรกภูมิ
เปิดได้ใช่ไหม
อ๋
ครับคุณเอ
อ๋
อ
อ
อ
เป็นศิลปินนะครับเดี๋ยวยกยอดให้ท่านหน่อยอยู่ที่ตอนนี้ตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ออแซนะครับ ศิลปินสร้างโดยโอกุสต์ โรแดงซึ่งเป็นประติมากรชาวฝรั่งเศสใช้เวลาสร้างไปสร้างมาเนี่ยเชื่อป่ะใช้ไปกินเวลาสามสิบเจ็ดปี
โอ
โอ้
<laughs> กว่าจะทำมาเนี่ยเออ
เอ๊ะแต่ในความเชื่อของฝรั่งเขาส่วนใหญ่เขาไม่มีนรกเนี่ยเขาขึ้นสวรรค์หมดเลยไม่เหรอคนตาย
ผมไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยได้แรงบันดาลใจจากประตูสวรรค์
อ๋อเหรอ
ขอดูอีกทีครับขอดูอีกทีอยากให้อาจารย์เรนนี่ดูว่า ในมุมมองอาจารย์เอออาจารย์เรนนี่เห็นเลยไหมอันนี้คุยสนุกสนุกนะท่านผู้ชม
เห็นอะไรไหม มีอะไรไหม
หนูเห็นภาพเป็นการแบ่งแบบนรกสวรรค์อย่างชัดเจนเลยนะคะ
อ๋อ
นรกสวรรค์มนุษย์อย่างชัดเจน
จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
หรอยังไงเลยเนี่ยสมมติเป็นภาพ
ด้านล่างเราก็จะเห็นความทุกข์ทรมานของมนุษย์ ที่กำลังตกอยู่ในหลุมดำทั้งหลาย ส่วนด้านบนก็จะมองเป็นเหมือนเทวดาที่กำลังมองลงมาจากสวรรค์เนี่ยค่ะ
อืม
เฮ้ยผมว่าอันนี้ พี่เจมส์อาจารย์เรนนี่ก็เพิ่งเห็นภาพนี้แน่
ครับ
แล้ว เห็นนะไม่ได้เห็นจากรายละเอียดเห็นจากเป็นอารมณ์เป็นภาพ ในมุมมองของเรนนี่ใช่ไหม
เป็น เป็นภาพความตั้งใจของ
ขออีกทีครับ
ของศิลปินใช่ไหมฮะ
ของศิลปินที่เขาจะศิลปินทุกท่านจะมีจิตวิญญาณ
โอ้
มีความตั้งใจ มีพลังอยู่ในการตั้งใจที่จะทำอะไรออกมา ให้มีผู้ที่ได้พบเห็นและตีความให้เป็นแบบ
อันไหนนรกอันไหนนรกเรน
ด้านล่างสุดอะค่ะ
อันนี้ข้างบนนี่คือเป็นเป็นนี่เขาเรียกว่านี่ข้างบนนี่คือเขามองจากข้างบน
มนุษย์ ด้านนี้คือเมืองมนุษย์ ด้านบนคือสวรรค์
อ๋อ อ๋อนี่คือมนุษย์เนาะ
ใช่ค่ะ ด้านบนคือพระเจ้าค่ะ
อ่ะแล้วลงมาลงมาครับ
แล้วก็ด้านล่างเป็นนรกเห็นไหมคะ ก็จะมีความทรมานตกลงมาอยู่หลุมดำเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ นรกนี่กว้างใหญ่ไพศาลนะข้างบน
ใช่
<laughs> นิดเดียวเองสวรรค์นิดเดียวเอง
นรกกว้างมาก
โอ้
แต่ว่าผมผมอะ พี่บัวเห็นชัดใช่ป่ะแต่ผมมองไม่ค่อยรู้ว่ามันมีลายเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นรายละเอียด
ผม มองไม่เห็นรายละเอียดพี่มันผมมันดำๆมันมันเขาเรียกว่า
อืม
ลองละเอียด
ดูไม่ออก แต่รู้ว่ามันสวยแหละดูมันดู
ใช่ เออ
สลักสลารายละเอียดเยอะ
จำเป็นต้องกลัวไหมเรนนี่ประตูนรกเปิดจะเป็นไปได้ไหมที่แบบจะสูบคนไปเพิ่มอีกอะ
ถ้าหากเราเป็นผู้รักษาศีลปฏิบัติคิดดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วก็บำเพ็ญเพียรบารมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องเหล่านี้หรอกนะคะแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะคะอย่างที่บอกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยเตือนว่าจงรักษาศีลไว้ให้ดีนะคะคิดดีพูดดีปฏิบัติดี
ครับ อืม
นะคะเมื่อยามถึงยามที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปเราก็จะได้จากไปอย่างมีความสุขดังนั้นถามว่าเรื่องประตูนรกเนี่ยน่ากลัวไหมถ้าทางในด้านของพุทธศาสนิกชนทุกท่านก็อย่าได้พึงความอย่าได้พึงกังวลใจแต่เราก็ทำตามหน้าที่ที่เราเป็นลูกหลานที่จะต้องทำเช่น
ครับ อืม
ทุกๆวันพระก็ต้องหมั่นใส่บาตรทำบุญเปลี่ยนห้องเปลี่ยนน้ำพระนะคะสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้กับผู้ล่วงลับชีวิตไปแล้วนะคะเหล่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับชีวิตไปแล้วบรรพบุรุษที่ล่วงลับชีวิตไปแล้วเราอาจจะนึกถึงได้หรือนึกถึงไม่ได้ก็อย่าลืมกรวดให้ท่านด้วยค่ะ
อืม ครับ อ่าเรนเรนเคยผ่านวันศาสตร์มาเยอะแล้ววันที่บอกอ่าในคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราพูดถึงนั่นคือข้อมูลเราหาตรงไหนก็ได้ที่บอกวันประตูนรกเปิดแต่ทีเนี้ยต้องถามอาจารย์เรนว่ามองจริงๆอ่ะวันประตูนรกเปิดซึ่งมันตรงกับวันศาสตร์จีนมันตรงจริงๆในมุมมองที่เรนเห็นไหม
คือเรนนี่เห็นแบบนี้ค่ะก็ในช่วงวันศาสตร์จีนเนี่ยเรนก็จะเห็นแบบบนท้องถนนนะคะบนพื้นถนนเนี่ยก็จะมีบรรดาญาติๆเนี่ยที่เขาจะมาตามบ้านเรนก็คือสื่อสารกับดวงวิญญาณว่าท่านมาด้วยเหตุใดท่านบอกว่าท่านมารับบุญกับลูกหลานเดี๋ยวลูกหลานจะเตรียมของไว้ให้ถ้าอย่างเป็นทางเชื้อเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะเตรียมไว้ให้กับก็จะเตรียมของเซ่นไหว้ไว้ก็จะมารอกินกับลูกหลาน
อืม อืม
ถ้าเป็นชาวไทยเราเนี่ยก็จะรอมารับบุญจากลูกหลานหน้าบ้านเป็นต้นค่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่ไม่ใช่ประตูนรกอย่างเดียวเป็นประตูยมโลกแบบทั้งคนตกนรกด้วยคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือจะเปิดหมดถูกไหมครับไม่ใช่เฉพาะพวกที่อยู่ในนรกอย่างเดียว
ส่วนใหญ่แล้วเรนจะเห็นวิญญาณค่ะแต่ปกติถ้าพื้นโลกมนุษย์ทั่วไปก็จะมีทั้งวิญญาณมีทั้งเทวดามีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคะ
อ่าฮะ อืม
อือฮะ
แต่เนี้ยก็จะมีแต่วิญญาณอย่างเดียวเทวดากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไปกรรมฐานจำศีล
โอ้โหเข้าไปเข้าพรรษาเหมือนไปปฏิบัติธรรม
ให้โอกาสให้บรรดาวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้มารับบุญจากลูกหลาน
อืม
สิ่งที่เรนเห็นนะเยอะเป็นพิเศษไหม
จริงๆก็เห็นทุกปีก็เยอะเป็นเรื่องปกติก็เหมือนเป็น
เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงว่าสมมติวันนี้อ่ะวันนี้ประตูนรกยังไม่เปิดขึ้นอะไรแล้วแต่ยังไม่ตรงยังไม่เติมฤกษ์เขาวันที่ประตูนรกยังไม่เปิดกับวันที่ประตูนรกเปิดดวงจิตแตกต่างกันมากแค่ไหนครับ
แตกต่างค่ะเพราะว่าวันที่ประตูนรกยังไม่เปิดเป็นวันที่บรรดาวิญญาณที่ยังไม่ได้เข้าระบบเขาก็จะเดินเพ่นพ่านทั่วไปจะแต่งกายอาจจะแบบตามสภาพที่เขาเสียชีวิต
อ่าฮะ
แต่วันที่ประตูนรกเปิดเราก็จะเห็นบรรดาอากงอาม่า อ่าบรรดาบรรพบุรุษที่อาจจะเป็นคนโบราณกว่าหน้านั้นที่จะไม่ได้แต่งชุดเสื้อผ้าปกติบางคนก็ใส่เสื้อลายดอกที่แบบสีชัดเจนสดใส
เออ ครับ อือฮะ
บางคนก็แต่งตัวดีและไม่ได้มาด้วยความสภาพที่ไม่ดีนะคะ
ครับ
มาด้วยการแต่งกายที่ดีมาด้วยการแต่งกายที่ดูเหมาะสม แต่มาอยู่หน้าบ้านสมมุติเราเดินผ่านขับผ่านหมู่บ้านบ้านนี้ก็จะมีประมาณสิบดวงบ้านนี้ก็ประมาณยี่สิบดวงอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะเวลามองเข้าไปก็จะเห็นแบบบรรดาพ่อแม่อากงอาม่าหรืออาเหล่ากงอาเหล่าม่าหรือบางบ้านก็จะมีแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับชีวิตไปแล้วอาจจะแบบรุ่นเป็นหลักร้อยที่ยังไม่ได้เกิดเงี้ยเขาก็จะมีการแต่งกายที่ไม่ได้เหมือนเราเราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปรออยู่หน้าบ้านรอบุญจากลูกหลานนั่นแหละค่ะ
เออ ถ้า อันนี้ถามแบบไม่ได้กลัวนะ ลูกหลานย้ายบ้านอ่ะ ท่านตามไปถูกไหม
ไปถูกค่ะ
อ๋อใช่ไหมพี่เจมส์
ถูกเพราะว่าเขาจุดธูปใช่ไหม
เป็นสายยานอยู่แล้วไงคะว่าเขาจะรู้ว่าเออบ้านนี้ลูกหลานมาอยู่บ้านนี้นะ
อ๋อชื่อ ตระกูลนี้ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นสายยานอยู่แล้วเพราะว่าถ้าในเรื่องของโลกวิญญาณนะคะ
เราลูกหลานหลายคนเขาจะไปบ้านไหนหรือก็จะไปแวบแวบแวบบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นบ้านนี้
ใช่เขาก็จะไปบ้านนี้ทีบ้านนี้ทีอาจจากบ้านนี้ไปปุ๊บก็แวะไปบ้านนี้ต่ออย่างเงี้ยมีเวลาหนึ่งเดือน
อื
สามเดือน
อ๋อที่ก็บอกช่วงเนี่ยจนถึงเนี่ยยี่สิบสองสิงหาใช่ไหม
ม
หนูจะต้องเล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่า
จนถึง
ปู่ย่าตาทวดของเราท่านอยู่ในเมืองผีนะคะ
ครับ
เมืองปรโลกนะคะเมืองนรกนะคะ
ครับ
เป็นผู้ปฏิบัติดี นะคะไม่ทำตัวไม่น่ารักก็จะมีโอกาสอยู่ได้ถึงสามเดือน
อืม
แต่ถ้าหากว่าเสียชีวิตไปแล้วดื้อไม่ค่อยฟังเถียงหรือแบบไม่ปฏิบัติช่วงที่ให้เขาปฏิบัติกันก็ไม่ปฏิบัติก็ยังจะไปเข้าฝันรบกวนลูกหลานต้องเอามาให้นะต้องทำให้นะบางทีลูกหลานเดือดร้อนอยู่ ก็ พาเข้าฝันก็ต้องไปทำให้ ก็จะถูกแบบให้มาแค่เดือนเดียวเป็นต้นค่ะ
อืม
โอ้ เท่าที่ฟัง ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
ก็ไม่ได้อยากให้ต้องกังวลใจ
เพราะว่าประตูนรกเปิดตลอด ทุกปีอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้ตอบแทนพระคุณกตัญญูกตเวทิตากับบรรพบุรุษของเรา
ถูกต้องค่ะ
แต่เศรษฐกิจไม่ดีอะเรนทำไงแล้ว ปู่ย่าตาทวดจะช่วยเราได้ยังไงอย่างเงี้ย
เราสวดมนต์อุทิศให้กับดวงวิญญาณดวงจิตของปู่ย่าตาทวดของเราได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็ถ้าอย่างเป็นทาง ลูกหลานเชื้อสายจีนนะคะก็จะมีพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ของชุดใหญ่ แต่ถ้าหากในช่วงปีไหนเนี่ยเราไม่มีปัจจัยจริงๆ
ครับ
แต่เราอยากตอบแทนเราอยากไหว้ทำยังไงล่ะของชุดเล็กก็ได้ค่ะ
ครับ
นะคะ มีของชุดเล็กหลายแบบเลย ก็ขอให้มีซาลาเปา
อืม
มีแบบหมั่นโถ มีข้าว มีอาจจะเป็นหมูแถบอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
หรือถ้าเป็นคนไทยเราก็จะทำเป็นอาหารคาวหวานใช่ไหมคะ อาจจะไปใส่บาตรให้ท่าน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
และกลับมากรวดน้ำให้ท่าน สวดมนต์ให้ท่าน ท่านก็ได้รับเหมือนกันค่ะ
ครับ
หรือถ้าหากเราว่าเราขอสมาทานศีลแปดทุกวันพระ เราขอสมาทานศีลห้าทุกวันพระ ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ลูกถือศีลปฏิบัติบำเพ็ญบารมีในช่วงเข้าพรรษา หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน ด้วยศีลห้าและศีลแปดที่บริสุทธิ์แล้ว ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับ ผีปู่ย่าบรรพบุรุษ พี่ป้านาอาผู้ล่วงลับชีวิตไปแล้ว อย่างเช่นนี้ก็ได้เหมือนกัน
อาจารย์เรนนี่กำลังจะบอกว่าบุญกุศลในช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาถือว่าเป็นเทศกาลที่ดีในมุมมองของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อกี้เราฟังไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาต่างๆท่านก็จะไปเข้าปฏิบัติธรรมของท่านภาวนา
ค่ะ ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็จะเปิดโอกาสให้เป็นช่วงที่พอดีเลย ประตูนรกเปิดไม่รู้มันทำไมบังเอิญกันพอดีแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยู่อ่ะก็กลับมาให้ญาติพี่น้องกลับมาหาลูกหลานเท่ากับว่าเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะถวายเป็นอาหารแล้วอุทิศให้ท่านมากน้อยตามกำลังนะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้หรือว่าจะถวายเป็นบุญที่เราตั้งจิตอธิษฐานอธิษฐานคือความตั้งใจมั่นแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ตลอดสามเดือนนี้ถือศีลเลยแล้วก็จะยกบุญให้กับบรรพบุรุษของเรา
ค่ะ
ทีนี้เซตเขาเรียกว่าเป็นเซตแล้วกันทำบุญแบบว่าเซต A เซต B เซต A คือแบบว่าถวายเป็นอาหาร
ค่ะ
มากน้อยเท่าไหร่แล้วแต่ไม่รู้แต่เซต B ถวายเป็นบุญที่เราจะเนี่ยถือศีลกินเจแบบนี้
ตาม ค่ะ
อานิสงส์
อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้จะทำให้ผีปู่ย่าดวงจิตดวงวิญญาณพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งบรรพบุรุษผู้ล่วงลับชีวิตไปแล้วที่ได้มาหาเรามารับบุญจากเราเนี่ยท่านเหล่านี้ก็จะได้รับกลับไปบางท่านก็สามารถปรับภพภูมิได้เอ่ยบางท่านก็มีโอกาสได้ไปเกิดแล้วเอ่ยบางท่านก็จะมีรูปกายที่สวยขึ้นดูดีขึ้นจากที่แบบ
อืม
อาจจะ แก่เฒ่าผิวพรรณไม่ดีเสื้อผ้าอาจจะเก่าแล้ว
อืมอืม อืม
ก็เปลี่ยนไปได้ค่ะก็เหมือนปรับปรับภพภูมินั่นแหละค่ะ
แล้วแล้วต่างจากตรุษจีนยังไงอ่ะหมายความว่า
เออต่างกับตรุษจีนยังไง
ตรุษจีนแล้วก็มีไหว้
ตรุษจีนเราจะเป็นการรับเจ้าไหว้เจ้า
อืม
อาจจะมีไหว้บรรพบุรุษด้วยแต่เราจะต้องไหว้เจ้าไหว้เทวดาบนสวงสวรรค์
อืม
รับท่านลงมาเข้าบ้านอ่ะ
อ๋อ แต่นี่ตรงกับบรรพบุรุษเลยวันศาสตร์
ใช
แต่ผม่เข้าใจในมุมมองผมเองนะผมผมคิดไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าหมายความว่า
ค่ะ
ช่วงเนี้ยประตูนรกเปิดเนี่ยพวกเปรตอสุรกายหรือว่าคนที่เขาทำกรรมไว้เยอะอะเขาว่ามีโอกาสได้ได้กินได้เหมือนเปรตเขาปากเล็กเขาอาจจะได้กินได้รับส่วนบุญตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดปกติอะเขาจะไม่ได้รับเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับ
ใช่
ให้คุณกลับตัวนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยที่กลัวคือพวกตัวแสบอะ
ค่ะ
อืม
ออกมาเพ่นพ่านเป็นพิเศษหรือเปล่า
เขามีผู้คุมค่ะ
อืม
อ๋อ
ดังนั้นทุกบ้านเนี่ย ทุกบ้านที่เราจะไปเห็นว่ามีสิบท่าน ยี่สิบท่าน สามสิบท่าน ก็จะมีผู้คุมมาดูแล
โอ้
ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ
อืม
แล้วก็ด้านที่พี่เจมยกตัวอย่างมาดีมากเลย
ครับ
ที่บอกว่าผีเปรตนะคะ ก็จะมาขอส่วนบุญจากลูกหลานจะมี
อื ม
งานบุญข้าวประดับดินเนี่ย หรือว่าเป็นงานบุญ
อืม
อีกบุญหนึ่งคือเป็นบุญเดือนสิบนะคะ
อ๋อพี่น้องชาวอีสานใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะทางใต้บุญเดือนสิบทางถ้าบุญเดือนสิบเป็นทางใต้ถ้าเกิดเป็นข้าวประดับดินในทางอีสานภาคละ
แล้วก็จะมีศาสตร์ไทยด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีบุญที่จะต้องทำข้าวหนมจีน
อืม
เส้นหมี่ เอาไปถวายที่วัด
ครับ
ผีเปรตนะคะ
อืม
บรรพบุรุษที่ล่วงลับชีวิตไปแล้ว แล้วไปปรับภพภูมิเป็นผีเปรต ก็จะได้ทานสิ่งเหล่านี้จากเรา
ครับ
เพราะเชื่อว่าปากจะเล็กเหมือนรูเข็มนะคะ
อืม
ดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีค่ะ
ที่พี่เจมส์พูดมานี่คือตรงกับตำนานที่สองที่บอกว่านิกายมหายานของทางจีนเลยก็คือว่าเนี่ย
ครับ
พระอรหันต์ก็คือพระโมคคัลลานะนะครับคุณผู้ชมคือแม่ของท่านเนี่ยเป็นเป็นภาษาจีนเนาะพระโมคคัลลานะเป็นเมืองจีนนี่จะเป็นชื่อว่ามู่เหลียนนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
แม่ของท่านเนี่ยตอนที่ท่านคิดถึงมารดาท่านก็ได้ถอดกายทิพย์ลงไปนรกภูมิจึงได้รู้ว่ามารดาตนเนี่ยอดอยากจึงป้อนอาหารแก่มารดาสิ่งที่เกิดขึ้นคือถูกบรรดาภูตผีที่อดอยากรุมครับแย่งกินหมดเลยเหลือข้าวสุกเม็ดเดียวจะป้อนให้กับแม่ที่ปากข้าวสุกนั้นก็เปลี่ยนเป็นถ่านไฟไหม้ริมฝีปากของมารดาจนพองแต่ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาและสงสารมารดาเลยขอรับทุกข์ทรมานแทนคุณแม่อย่างที่บอกพระพุทธเจ้าก็เลยไปโปรดไม่ได้รับแทนกันไม่ได้
อืม อืม
มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมเรนเวลาคนที่ทำคนที่เป็นเปรตอะไรเงี้ยว่าคนที่ต้องไปเสวยทุกข์หรือไปรับกรรมในนรกแบบนี้มันทุกข์ทรมานแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเปรตเนี่ยมีหลายรูปแบบ
ครับ
นะคะ เปรตเนี่ยมีหลายชนชั้นด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีหลายกาลเวลาด้วย
ครับ
อันนี้ก็เอาไว้เป็นคอนเทนต์ต่อไปว่าเปรตมีกี่จำพวกนู่นนี่นั่นนะคะ
ครับ
แต่ถามว่าจริงไหมกับการรับทุกขเวทนาต้องอยู่ที่กรรมของดวงจิตดวงนั้นด้วย
อืมอืม
ว่าร้ายแรงแค่ไหน และยอมเข้าระบบหรือไม่
อืม
อย่าง
นะคะ
อย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ผมเล่าเอาแค่ข้าวสารเนี่ยที่คนถวายให้ที่เกิดคนลูกหลานถวายให้ถ้าเกิดไม่ใช่วันนรกเปิดนะ
ครับ
ลูกหลานถวายให้แล้วพอจะรับจะกินปุ๊บสามารถเปลี่ยนเป็นถ่านทองแดงถ่านร้อนๆแล้วไหม้ปากเผาตัวได้เลยเลย มัน special effect ไปนะ
ได้ค่ะ จริงเพราะว่าเขา
ก็ไม่ได้รับไง
ฮอลลีวูดนะ
จะมี เพราะว่าเขาจะมีกรรมกับ พระแม่โพธิ์ศพนะคะมีกรรมกับด้วยคำพูดด้วยวจีกรรมตรงเนี้ยก็
ครับ
อืม
ส่งผลแต่ต้องดูสภต้องดูกรรมของเปรตตัวนั้นหรือว่าต้องดูกรรมของดวงจิตนั้นว่าเขาเป็นแบบไหนถึงจะเป็นแบบนี้ค่ะมันก็จะต้องมีจุดเชื่อมโยงค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ เท่าที่ฟังอันนี้เราจะได้จบเรื่องประตูนรก กระแสประตูนรก น่ากลัวไหมครับอาจารย์เรน
ถ้ามองให้น่ากลัวก็จะน่ากลัวอย่างที่เป็นกระแส แต่ถ้ามองด้วยสติแล้วก็สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วก็จะไม่น่ากังวลใจค่ะ